สวัสดีครับชาวดีไอคอนกรุ๊ปทุกคนนะครับวันนี้ผมมีข่าวสําคัญจะมาแจ้งให้คุณได้ทราบกันเนื่องจากเราเพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัทเราไปนั่นก็คือ b o o m d เน็ for ever young for ever well ครับและเราประกาศรับผู้กอ่อตั้งร่วมหรือว่า f o u เดอร์ซึ่งหมดเขตไปแล้วตั้งแต่วันที่10ธันวาคมที่ผ่านมาครับทางที่ประชุมนะครับและ Big b o s s ได้ทําการประชุมกันเนื่องจากว่ามีความต้องการที่จะเป็น f ฟ u เดอร์ร่วมกับเราเยอะเกินสิ่งที่เราคาดหมายเอาไว้และเราก็ได้ข้อสรุปมาแล้วว่า เราจะขยายเวลาให้กับพวกคุณครับสำหรับคนที่อยากจ,จะเป็นโฟลเดอร์หรือว่าผู้ก่อตั้งร่วมสําหรับผลิตภัณฑ์ Boom d n e x for ever young for ever wealth นะครับผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเพิ่มเติมในส่วนนี้นั่นก็คือกาไรอีกชิ้นละ10บาทครับตั้งแต่ชิ้นแรกที่ Boom DNex ได้ถูกจัดจําหน่ายออกไปและที่สําคัญครับได้ในทุกๆปีและได้ตลอดไปด้วยหมดเขตวันที่2 0ธันวาคมน,นี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ตัดสินใจตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องรีบตัดสินใจแล้วครับ